สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูราคา บอนสีไซส์เบบีนะครับ บอนสีสวยๆ ก็อันนี้ผมเพิ่งรับเข้ามานะครับ ก็เลยจะมา แสดงราคาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ มาที่ต้นแรก ต้นแรกเป็น มิ่งมงคลนะครับ มิ่งมงคล ไซส์เบบีต้นนี้ได้มาในราคา 70 บาทครับ แล้วก็ต้นนี้เป็น เบบีไก่ตัวงาม ตัวนี้ได้มา 70 เหมือนกันครับ อันนี้เป็น Bubble Red Bubble Red ต้นนี้ได้มาที่ราคา 40 บาทครับ ถูกมากต้นนี้ อันนี้เป็นชายชน ชายชน อันนี้ 100 ครับ ต้นนี้เป็นสตรอเบอรี่ขาว อันนี้ได้มาในราคา 50 บาทครับ อันนี้เป็นหางกระเบน หางกระเบนเบบีต้นนี้ได้มาในราคา 150 ครับต้นนี้ ส่วนตัวนี้เป็นห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองต้นนี้ได้มาในราคา 100อันนี้เป็น New Wave New Wave นี้ได้มาในราคา 70 บาทครับ ก็อันนี้ได้มาหลายวันละ ตัวนี้ได้มาในราคา 80 บาทครับ ฮองเฮา อันนี้เพิ่งได้มาครับ ก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระถางเลย เพิ่งได้มาวันสองวันนี้ อันนี้เป็น ดาวเคียงดินครับ ดาวเคียงดินไซส์นี้ก็ 80 บาทครับ นี่แหละครับก็เป็นราคา บอนสีไซส์เบบีนะครับ ที่ผมหามาสะสมไว้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิป กัน แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ